การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เราจะทำนายในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานได้ แม้จะไม่ใช่อุปสรรคปัญหาใหญ่ครับ แต่ก็จะส่งผลให้การทำงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นทำอะไรแล้วมักจะติดขัดมักจะสะดุดได้ มักจะมีอุปสรรคปัญหาที่ทำให้ต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ไพ่สองเหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องงานนะครับ และจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ตัดสินใจให้รอบคอบนะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาได้เช่นกัน ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ใครที่เจรจาตกลงหรือว่าต่อรองในเรื่องงานจะต้องระวังให้ดีนะครับ เจรจาปากเปล่าระวังจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นทำเอกสารตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษร ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับไพ่ The Chariot ก็จะเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่พูดถึงในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องเผชิญนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการแข่งขัน สถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามาท้าทายศักยภาพ ทดสอบความสามารถของคนเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาบางอย่างในเรื่องงาน ซึ่งถ้าคนเกิดวันอาทิตย์สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานครั้งนี้ไปได้แล้วนะครับ ก็จะพบกับรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับ ในเรื่องที่ดีเห็นจะเป็นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน หรือว่าความสำเร็จที่รอคอยคนเกิดวันอาทิตย์อยู่หลังจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ก้าวข้ามผ่านคนเกิดวันอาทิตย์ไปนะครับ ส่วนในเรื่องที่ต้องระวังก็คงจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆและความไม่แน่นอนในหลายๆเรื่องในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องเผชิญและจะต้องรับมือครับเอาล่ะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์พอที่จะประคับประคองไปได้แม้จะไม่คล่องตัวนักนะครับไพ่หนึ่งดาบจะพูดถึงการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องเงินต้องเสียเหงื่อก่อนต้องเหนื่อยก่อนในเรื่องเงินนะครับถึงจะได้เงินเรียกได้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาในการหาเงินบางคนก็มีเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าการเงินก็อาจจะหมุนเงินได้ยากลำบากหรือว่าการเงินนั้นไม่คล่องตัวนักเพราะฉะนั้นจะต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินของคนเกิดวันอาทิตย์ให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับไพ่หนึ่งดาบจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับหรือว่าในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่จะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณได้เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับไพ่ราชินีแห่งดาบจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น สามารถที่จะรับมือกับปัญหาทางการเงินที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าจะต้องจัดการการเงินอย่างมีระบบและระวังในเรื่องของการเงินที่มีเกณฑ์จะติดขัดหรือการเงินที่มีเกณฑ์จะขัดสนได้นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่จะมาแบบกระทันหันมาแบบไม่ให้คุณนั้นได้ทันตั้งตัวนะครับจะต้องระวังให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นดวงโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ดวงโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับการเงินจะไปเด่นในเรื่องของความพยายามหรือว่าการหาเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่านะครับดวงโชคลาภไม่เด่นนักเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคคงจะต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องใช้เงินอย่างมีสติและก็รอบคอบให้มากนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นไม่ค่อยดีนักนะครับไพ่ The Tower จะพูดถึงการที่ความหวังที่เคยมีกำลังจะเลือนลางนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์ที่คบหาดูใจกันอยู่จะต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ได้อย่างไรจะไปต่อหรือจะยุติความสัมพันธ์นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้แล้วทำให้รุนแรงจนไปถึงขั้นเลิกลาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายไพ่เจ็ดเหรียญจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องพักกายพักใจแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องนะครับตัดสินใจนะครับคิดใคร่ครวญให้ดีถึงความสัมพันธ์หรือถึงสถานการณ์ต่างๆที่ดำเนินมาถึงจุดที่แตกหักหรือถึงจุดที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าจะทำอย่างไรกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ มีเกณฑ์ที่จะเผชิญกับปัญหาความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่า จังหวะชีวิตที่สถานการณ์นำพาไปสู่การแยกจากหรือเลิกลา ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนคนโสดครับยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ยังคงจะต้องรอคอยเวลาที่เหมาะสมต่อไปก่อนครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไป ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นใช้สติควบคู่กับใช้หัวใจในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆ สถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ สำหรับวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ